สวัสดีครับ ท่าน เอฟ ซี ที่ติดตาม การปรับปรุงระบบของเอื้อนออนทัวร์การทำงานด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณไว้นะที่นี้ด้วย เพราะว่าบางท่านเนี่ยติดตามผมมายาวนานมาก เพราะว่าผมทำมาเนี่ย ประมาณ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ปีนี้ปี หกแปด สิบ ปี สิบ ปีที่ เล่นกับระบบนี้มา นะครับ ตั้งแต่ว่าเราไปเจอว่ามีพลังงาน ตัวนี้อยู่จริง แล้วเราก็เอามาทดลอง ทดลองแล้วเห็นผล แล้วเราก็มาปรับปรุง ครับ การ ทำงานและการปรับปรุงเนี่ย ก็ถ้าท่านติดตามผมอยู่ก็จะเห็นว่าเราปรับปรุงระบบ มาเป็นระยะระยะระยะ มีอะไรปรับปรุง มีอะไรอัป เกรด มีอะไรอัปเดตข้อมูล ผมก็ จะนำเสนอ แต่ว่า ไม่ไม่ได้บ่อยครั้งมาก ท่านสมาชิกที่ใช้ตั้งแต่ระบบท่อที่เป็นท่อเหล็กเลยเนี่ย ทุกวันนี้บางท่าน ยังใช้อยู่ แล้วก็ได้เปลี่ยนเป็นท่อสแตนเลสไปแล้วซะส่วนใหญ่นะครับ งาน ทดลอง งานพัฒนา แล้วก็ ปรับปรุงแก้ไขเนี่ย ส่วนใหญ่ผมก็ทำคนเดียว นะครับ เพราะว่าไม่ได้มีทีมงานอะไร แล้วเราก็ไม่ได้เป็นห้องแลบ ไม่ได้เป็นสถาบันอะไรนะครับ เป็น งานที่เรา สนใจ แล้วก็ทำจากสิ่งที่เราได้รู้ได้เห็น แล้วก็พัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆ และศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของข้อมูลต่างๆ ว่าจะปรับปรุงพัฒนาส่วนไหน ในส่วนหนึ่งที่ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยก็คือท่านสมาชิกที่นำรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมาติดกับเอื้อนออนทัวร์เนี่ยครับ ก็มีส่วนในการที่ช่วยให้งานของผมเนี่ย ต่อเนื่องไปได้ เพราะว่าแต่ละคนมาก็มีความรู้หลากหลาย มาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้กัน จนทำให้งานพัฒนาของเอื้อนออนทัวร์ เดินต่อมาจนถึงทุกวันนี้ ในเบื้องต้นเลยก็คือต้องบอกว่าเราติดกระดุมถูกเม็ด คำว่าติดกระดุมถูกเม็ดคือเราถูกช่องมาตั้งแต่แรก เพราะว่าเราได้ดู ดูของเอาง่ายๆว่าดูของหลายที่ของต่างชาติด้วยนะครับ แล้วเราก็มาทดลอง พอทดลองว่าหลักการเนี้ยมันใช้ได้ถูกต้อง แต่ว่าวิธีการเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับบ้านเรา ผมก็พัฒนาให้มันเหมาะกับบ้านเรา โดยเฉพาะในเรื่องของการเอาความร้อนจากท่อไอเสียเนี่ยมาเป็นตัวกำเนิดที่ทำให้ได้พลังงาน เราก็ผลิตประดิษฐ์ท่อไอเสียขึ้นมานะครับ แล้วก็ ยื่นจดสิทธิบัตรจนเรียบร้อยมาหลายปีแล้วฮะ แล้วก็การพัฒนาเนี่ยหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่ง นอกจากสูตรท่อที่เราทำสำเร็จไปแล้วในเบื้องต้นเนี่ยครับ ตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ น้ำ น้ำที่เป็น พลังงานหรือเป็นหัวใจ อีกตัวหนึ่งหรือเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยที่เราป้อนเข้าไปในระบบที่ ในในท่อไอเสียเนี่ยครับซึ่งเราหลักการของผมก็คือการนำ เอาความร้อนจากท่อไอเสียเนี่ยมาต้มน้ำเป็นพลังงานเหลือทิ้งเลยครับเราไม่ไม่รบกวนพลังงานของรถเลยไม่รบกวนส่วน ต่างๆของรถไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่เป็นไฟในรถเราไม่ได้รบกวน ระบบเหล่านั้นนะครับจนเกิดความเสียหายหลักๆคือเราใช้ความร้อนจากท่อไอเสียนี่แหละครับเป็นต้นกำเนิดในการสร้างพลังงานอันนี้หลักการของเราเนี่ยก็ พอไปดู แล้วก็ได้ฟังความคิดเห็นจากหลายท่านเนี่ย ก็ได้ข้อคิดว่าเออมันเป็น มันเป็นไปได้แล้วมันก็เป็นได้จริงๆเพราะว่าเราติดไปแล้วเนี่ยตัวเลขของอัตราประหยัดหรือกิโลที่ได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ได้แค่เพียงร้อย สองร้อยหรือห้าร้อยเมตรแต่มันเพิ่มขึ้นมาเป็น สองโลสามโลห้าโลอะไรประมาณนี้เลยนะครับต่อต่อน้ำมันหนึ่งลิตรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของพลังงานตัวนี้เรา คิดในเรื่องของการเอาน้ำเนี่ยมาเป็นอาหารเสริมคือเราไม่ไม่ได้เอาน้ำเพื่อไปทำให้รถแรงอย่างเดียวนะครับแต่เราน้ำเนี่ยมาเป็นอาหารเสริมทำไมผมมั่นใจว่า พลังงานหรืออุปกรณ์ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยมันเพิ่มประสิทธิภาพมันทำให้ประหยัดได้จริงหนึ่งคือในเรื่องของการทดลองเลย
ครับก็รอบนี้เป็นการ test ค่าเดิมๆของรถคันนี้นะครับเสียงอาจจะ
การทดลองของผมเนี่ยผมทดลองจากการทำงานจริง การใช้จริงบนท้องถนนการใช้กับรถยนต์จริงๆซึ่งรถยนต์ของผมนี่แหละเป็นต้นแบบแล้วก็มีท่านสมาชิกอีกหลายท่านที่เป็นต้นแบบอย่างเช่น
มีปัญหาบ้างเพราะว่าไม่ได้ไมค์ไมค์ อยู่กับกล้องอีกตัวหนึ่งแล้วก็แบตหมดครับผม
คุณต้นพ่อน้องเต๋อเนี่ยครับช่องเต๋อพาเที่ยวเนี่ยฮะ ก็เป็นรถต้นแบบด้านเบนซินให้กับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยระบบของเราก็ยังไม่ได้อะไรมากมายแต่ถือว่า ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับเราก็ไปทดลองกับรถเบนซินจนเห็นผลเราก็ปรับปรุงขนาดท่อสูตรท่อให้มันเหมาะนะครับนอกจากนั้นในเรื่องของอุปกรณ์ในการใช้งานร่วมนะครับจากที่เราเมื่อก่อนก็ใช้แบบบ้านๆนะฮะก็คือใช้น้ำหยดหรือเป็นหลักการกราวิตี้ก็คือให้การลักน้ำน้ำจะค่อยๆหยดลงไปในท่อแต่พอเราดับเครื่องยนต์เนี่ยน้ำมันไม่หยดมันไม่หยุดหยดกับเราด้วยนะครับ มันก็ทำให้ไปท่วมท่อมันก็เป็นประสบการณ์ในการทำงานของผมว่าเราจะต้องเอาอะไรมาแก้ปัญหาตรงนี้จนพัฒนามาถึงทุกวันนี้ว่าเราได้ใช้ระบบไฟฟ้าในการสั่งการ คือท่านสมาชิกที่ติดไปรุ่นก่อนเนี่ย ผมต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามันก็ยังไม่สมบูรณ์มากแต่ได้เห็นประสิทธิภาพได้เห็นผล การใช้งานก็ ถือว่ายังไม่เต็มประสิทธิภาพเพราะเราคิดว่าแบบนี้ดีแล้วแต่สุดท้ายเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็มีปัญหามันก็มีอุปสรรคมันก็ทำให้ใช้ยากนะครับก็พัฒนามาเรื่อยๆจนทุกวันนี้เนี่ยเราก็ ผมว่าระบบน้ำ ในตอนนี้เนี่ย ถือว่า เป็นการใช้งานได้ดี ยิ่งขึ้นกว่าเดิมมากนะครับระบบน้ำ เมื่อก่อนนี้เรามีแค่ปั๊มจ่ายแล้วก็มีวาล์วปรับซึ่งถ้าถามผมว่า วาล์วที่ผมใช้ในการปรับเนี่ย โอ้หลายชนิดมากครับ นะครับหลายชนิดมากมีหลายท่านแนะนำบอกวาล์วแบบนั้นสิวาล์วแบบนี้สิผมก็พยายามเอามาใช้ แล้วก็ใช้ไปเยอะทดลองไปเยอะวาล์วนี่เหลืออยู่เต็มบ้านเลยครับ ก็รู้แล้วว่าจริงๆปัญหามันไม่ได้อยู่ที่วาล์วเพราะว่าวาล์วทุกตัวที่เราเอามาใช้เนี่ย มันจะเกิดปัญหาเพราะข้อจำกัดในการใช้งานของเรานะครับมันไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่วาล์วเลยสุดท้ายเราก็เข้าใจแล้วก็ปรับแก้จนทุกวันนี้ วาล์วไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้สะดวกขึ้นและเราก็พัฒนาในเรื่องของปริมาณการเติมน้ำนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเติมน้ำหนึ่งกระป๋องก็จะวิ่งได้สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกิโลหรือประมาณสี่ สามถึงสี่ชั่วโมงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นมาจนบางท่านเนี่ยติดไปแล้วผมว่าพอปรับแก้สูตรใหม่ล่าสุดของผมเนี่ย ลืมเรื่องการเติมน้ำไปเลยกลายเป็นว่ารถใช้น้ำไม่ต้องเติมน้ำนะครับ ถามว่าดีโดยไม่มีปัญหาเลยไหมก็ยังอาจจะมีข้อบกพร่องอยู่บ้าง ถามว่าบกพร่องจากระบบไหมแต่ ผมว่าไม่ใช่บกพร่องจากระบบหรอกระบบค่อนข้างเสถียรแล้วล่ะแต่ว่าอาจจะบกพร่องจากการปรับเพราะว่าประสบการณ์ของรถแต่ละรุ่นแต่ละคันเนี่ย เรายังไม่เข้าใจเขานะครับเรายังไม่เข้าใจเขาเพราะฉะนั้นติดไปแล้วก็อาจจะมีการปรับแก้บ้างสำหรับรถบางคันนะครับอันนี้ก็ยินดีให้บริการปรับแก้และดูแลอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าเราต้องการให้คนไทยเนี่ยได้ใช้พลังงานอย่างเนี้ยเพราะว่าพลังงานที่ได้มาหลังจากติดตั้งไปแล้วเสียค่าใช้จ่ายให้กับผมไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นท่านไม่ต้องเสียค่าอะไรอีกเลยนะครับก็แค่เติมน้ำอย่างเดียวเพราะว่าน้ำเนี่ยก็คือน้ำสะอาดทั่วไป ของผมเองเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำแบบดีเลิศประเสริฐศรีอะไรครับผมก็ใช้น้ำประปาหมู่บ้านท่านที่ติดระบบของผมไปแล้วบางท่านเนี่ยให้ความใส่ใจแล้วก็ดูแลดีมากเพราะว่าน้ำท่านใช้น้ำสะอาดน้ำดื่มน้ำที่แถมมากับการเติมน้ำมันเท่านี้ผมว่าหรูแล้วครับ แล้วระบบใหม่ของเราที่ปรับปรุงมาเนี่ยก็ วาล์วในการปรับวาล์วเนี่ย เราก็สามารถเปิดวาล์วให้มันกว้างได้เลยเพราะฉะนั้นฝุ่นตะกอนเล็กๆน้อยๆที่เคยก่อปัญหาในอดีตเนี่ยตรงนี้หายไปสำหรับท่านสมาชิกที่ติดไปแล้วนะครับในรุ่นเก่าๆหน่อยเนี่ยก็พบปัญหาแบบนี้ ผมอยากบอกว่า ถ้ามีเวลานะครับสละเวลามาเที่ยวที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็มาปรับปรุงระบบ ครับสำหรับเรื่องท่อที่เราปรับปรุงใหม่พัฒนาใหม่นะครับอยู่ระหว่างการทดลองส่วนประสิทธิภาพเป็นอย่างไรถ้าดีเท่าเดิมก็ อาจจะใช้เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้ามันดีขึ้นกว่าเดิมเราก็ปรับเปลี่ยนให้ลูกค้าท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตั้งระบบได้เลยแต่อย่ารอนะครับ <laughs> ไม่ต้องรอฮะเพราะว่าการทดลองนี้ไม่ใช่เรื่องแค่วันสองวันเดือนสองเดือนได้เลยฮะบางทีใช้เวลาเป็นปีครึ่งปีกว่ามันจะสำเร็จนะครับเพราะว่าถามว่าขณะนี้ท่อในปัจจุบันนี้ประสิทธิภาพก็เหลือๆอยู่แล้วครับก็ขอขอบคุณครับสำหรับการให้การสนับสนุนให้คำแนะนำแล้วก็การติดตามรับชมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ